สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขายนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งแปดห้า มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการองค์ละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท พี่ๆชอบรายการไหน โทรหรือทักไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาพระญาติญาติด้วยนะคะ รายการที่หนึ่ง พระสมเด็จปกโพนะคะ วัดระฆัง สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง พระเนื้อดินเจ้าสัวนะคะ อุ้มรักหลวงปู่บุญ แห้งๆเก่าๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม พระหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ ตะกรุดเก่า ไม่รู้ที่นะคะ คู่ละสองร้อยบาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ห้า พระหูยานพิมพ์เล็กพิเศษนะคะ เนื้อเก่าๆ จังหวัดลพบุรีนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่หก หลวงพ่อทวด เนื้อว่าน ปีเก้าเจ็ดนะคะ พิมพ์พระรอด เนื้อเก่าๆนะคะ แห้งๆ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด พระสมเด็จบางขุนพรหม เดิมๆนะคะ เก่าๆ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พระปิดตา เก่าไม่รู้ที่นะคะ พร้อมเลี่ยมนะคะ รายการที่สอง พระปิดตา เก่าไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะ สององค์สองร้อยบาทนะคะ คู่นี้สองร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า พระขุนแผนใบพุทราเครื่องนะคะ กุวัดใหญ่ จังหวัดอยุธยานะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ เหรียญหลวงพ่อกัน วัดพญาตนะคะ รุ่นแรก สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ เก่าๆ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง พระสมเด็จเจ็ดชั้นนะคะ พิมพ์นิยม วัดเกตชัยโย จังหวัดอ่างทองนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม พระสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่านะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ ลูกอมไม้สะท้อนนะคะ มีอุดกิ่ง สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พระสมเด็จวัดระฆัง สวยๆนะคะ เดิมๆ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบหกนะคะ พระไม้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทรงครุฑ เก่าไม่รู้ที่นะคะ สวยๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด รูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สอง รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ คู่นี้สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปด รูปหล่อ หลวงปู่สุขนะคะ รุ่นแรก วัดโพทรายทอง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สอง เสือ เฝ้าทรัพย์นะคะ ไม่รู้ที่นะคะ คู่นี้สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะ หนักสามสลึงนะคะ เนื้อด้านๆ แห้งๆนะคะ สองร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ด รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ออกวัดหลวงพ่อชุ่มนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รูปหล่ออินโดนะคะ ปีแปดห้า มีโค้ดนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม พระผงขาวเจ้าคุณนอนะคะ พร้อมเลี่ยม รายการที่สอง พระปิดตาอุ้มรักนะคะ เก่าๆนะคะ หนึ่งคู่สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ แหวนหลวงพ่อพันนะคะ รายการที่สอง พระพระพิฆเนศ อุ้มทรัพย์นะคะ เก่าไม่รู้ที่นะคะ คู่นี้สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า พระนางพญานะคะ รายการที่สอง พระซุ้มกอนะคะ คู่นี้สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก พระมเหสวน หลวงพ่อโป๊ยนะคะ รายการที่สอง พระมเหสวน เนื้อชินนะคะ จังหวัดสุพรรณ คู่นี้สองร้อยบาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เหรียญหล่อ เหรียญหล่อนางกวักนะคะ สวยๆนะคะ หลวงปู่อิมนะคะ หลวงปู่อิ่ม จังหวัดสุพรรณนะคะ รายการที่สอง เหรียญหล่อเสมา หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลาน คู่นี้สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด พระหลวงพ่อทวดนะคะ พิมพ์ใหญ่ ปีเก้าเจ็ด แห้งๆเก่าๆสวยๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้า พระอินโดหลวงปู่เผือกนะคะ รุ่นแรก สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบ เหรียญหล่อรูปหัวใจนะคะ รายการที่สาม รายการที่สองนะคะ หลวงพ่อเงินเนื้อดิน เลี่ยม พร้อมห้อยนะคะ คู่นี้สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด พระปิดตา หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่สอง พระหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ คู่นี้สองร้อยบาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่สามสิบสอง พระกิ่ง หลวงปู่สวงนะคะ รายการที่สองรูปหล่อ หลวงพ่อรวยนะคะ พร้อมเลี่ยมนะคะ คู่นี้สองร้อยบาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆชอบรายการไหน ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สวัสดีค่ะ